สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้อยู่ที่เพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์เช่นเคยนะคะ หลาย ๆ ท่านนะคะมองหารถใช้งานนะคะ จะเป็นรถเก๋งขนาดกลางนะคะ แล้วก็เป็นรถที่มีความอึดถึกทนนะคะ เป็นรถยนต์มือสองที่น่าใช้เลยนะคะสำหรับ Toyota Altis นะคะ และคันนี้นะคะ รุ่นนี้ที่เก๋จะพาดูนะคะ จะเป็นหน้าโฉม Minor Change นะคะ ก่อนจะปรับเปลี่ยนเป็นรุ่น All New นั่นเองนะคะ เพราะลูกค้าหลายท่านหาอยู่นะ วันนี้เก๋มี 3 คันมานำเสนอนะคะ ราคาดีทุกคันเลยจัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ รถของเรานะคะคัดเกรด A มาไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาแน่นอนนะคะ ได้warranty หลังการขายของทางเพชรยนต์ด้วยนะคะ มีใบเซอร์มีช่างตรวจรถให้ด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ รถเก๋งที่มีความอึดถึกทนอย่าง Altis นะคะ ใช้กันเป็นล้านกิโลได้เลยนะคะ รถที่น่าใช้เดี๋ยวเรามาดูแต่ละคันนะคะ ว่าคันไหนน่าสนใจกันบ้างนะคะสำหรับรุ่น 1.6G นะคะ หน้าโฉม Minor Change นะคะ ราคาเริ่มต้น 300,000 กว่านะคะ อย่างที่เกดจะพาดูคันแรกนี่เลย เลขทะเบียน 51 นะคะ เลขทะเบียน 5131 นะ คันนี้นะคะจะเป็น Toyota Altis 1.6G นะคะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,800 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ปี 2018 กับไมล์การใช้งานอยู่ที่ 130,000 กิโลนะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะใหญ่มาให้เรียบร้อยนะ คันนี้นะคะก็ได้เป็นสีบรอนซ์เงิน ซึ่งลูกค้าดูได้เลยนะคะ ว่าสีบรอนซ์เงินทำความสะอาดง่าย และใช้ยังไงก็ไม่เก่าแน่นอนนะคะ แม็กติดตั้งมาเรียบร้อยแม็กจากโรงงานนะคะ ด้านหน้าของตัวรถไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆได้สภาพเดิมไปใช้งานแบบนี้เลยนะคะ ก็ถือว่าได้รถเก๋งที่มีความอึดถึกทนสมรรถนะดีนะคะ น่าใช้งานกระจกทุกบานยังเป็นของโตโยต้าอยู่ด้วยนะคะ นี่รถน่าใช้จริงๆ อยากให้ทุกท่านนะคะ ได้รถดีๆไปใช้งานกัน ขนาดเครื่องยนต์ของเขานะคะ 1.6 ลิตรนะ พละกำลังแรงแน่นอนนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกันนะคะ ด้านในของตัวรถนะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้เขาจะคุมโทนด้วยสีเบจนะคะ แล้วคันนี้เจ้าของเดิมติดหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะคะ หน้าจอ Android มาให้เรียบร้อย เพราะปกติเขาจะได้เป็นหน้าจอที่เดิมจากโรงงานเครื่องเล่นวิทยุ CD AM FM นะคะ แต่ว่าคันนี้เจ้าของเดิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยหน้าจอ Android นะคะ แล้วตัวเบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีเบจแบบนี้เลยนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ 1.6 ลิตรนะคะ และคันนี้ไมล์การใช้งานอยู่ที่130,000นะคะ เลขไมล์ข้ามแสนเขาเช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะ บางท่านกังวลว่าจะเป็นรถแท็กซี่หรือเปล่า ของเราไม่มีแน่นอนนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นรถหน่วยงานนะคะ 85%เป็นรถหน่วยงาน แล้วก็อีก 25%เป็นรถบ้านนั่นเองนะคะ แล้วมีที่มาที่ไปของการได้รถมาด้วยนะคะ ในเล่มทะเบียนให้เห็นชัดเจนเลยว่ารถมีที่มาที่ไปนะคะ สามารถเช็คที่ศูนย์โตโยต้าได้ด้วยว่ามีประวัติการเช็คอะไรมานะคะ และคันนี้นะคะ 379,000 บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน 6,800 ผ่อนได้ 84 งวดด้วยนะคะ ถ้าสนใจอยากได้คันนี้นะคะ เลขทะเบียนนี้จำไว้ได้เลยนะคะ 5131 นะคะสำหรับ Toyota Altis 1.6G นั่นเองนะคะ มาดูอีกคันที่น่าสนใจนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นหน้าโฉม minor change เช่นกันนะคะ Toyota Altis นะคะรุ่น 1.6G ปี 2019 ไมล์120,000เท่านั้นนะคะสำหรับเลขไมล์ข้ามแสนอย่างที่เกดแจ้งนะคะเขาเช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยนะคะ เช็คระยะใหญ่มาเรียบร้อยแล้วคันนี้นะคะ ก็ได้เป็นสีบรอนซ์เงินเช่นกันสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะโคมไฟสวยๆเลย ไม่มีร่องรอยของสะเก็ดหิน แล้วก็ด้านหน้าก็กันชนไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆนะคะ เลขทะเบียน 9488 เผื่อใครสนใจนะคะ ถูกโฉลกกับเลขทะเบียนนี้นะคะ ติดต่อเกมาได้เลยนะคะ และกระจกรถทุกบานยังเป็นกระจกเดิมจากโรงงานโตโยต้าด้วยนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกร้าวใด ๆนะคะ คันนี้นะคะก็ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานเช่นกันนะคะ ส่วนตัวยางได้เป็นยางปีใหม่ ดอกยางยังเยอะอยู่นะคะ เนื้อยางยังเยอะอยู่ ใช้กันได้ 3-4 ปีเลยนะคะด้านในซุ้มล้อก็ไม่มีร่องรอยการตัดต่อใดๆนะคะ จะเป็นสภาพเดิมทั้งหมดนะคะ อยากได้รถที่มีความอึดถึกทนเข้าศูนย์บริการให้ทั่วประเทศอะไรหาง่าย แนะนำ Toyota Altis เลยนะคะ ส่วนสำหรับหน้าโฉมนี้นะคะเขาก็จะได้ราคา 300,000 กว่านะคะ ซึ่งราคานะคะก็ถือว่าจับต้องง่ายนะคะ จัดไฟแนนซ์แบบฟรีดาวน์ก็ได้นะคะ ส่วนคันนี้นะคะด้านหน้านี่นะคะ เครื่องเล่นวิทยุ CD AM FM นะคะเขาก็ได้เดิมจากโรงงานต่างกันจากคันเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าคันเมื่อกี้เจ้าของเดิมเขาติดจอ Android มาให้เรียบร้อยนะคะ ได้เกียร์ออโต้นะคะแอร์เป็นแบบ manual นั่นเองนะคะ ตัว Altis 1.6G นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถเก๋งที่น่าใช้อึดถึกทนด้วยนะคะ ด้านในคุมโทนสีเบจเช่นกันนะคะ ไม่ใช่เป็นรถแท็กซี่แน่นอนนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ ข้อดีของที่เป็นรถหน่วยงานคือเช็คศูนย์เข้าศูนย์ตลอดอย่างที่เกดแจ้งไปนะคะ เป็นรถที่ใช้งานน้อยนะคะ และคันนี้นะคะ 389,000 บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 6,800 เช่นกันนะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ จัดยอดได้เต็มได้นะคะสำหรับ Altis นะคะ เพราะว่าราคากลางเขายังสูงอยู่นะคะ มาดูอีกคันที่น่าสนใจสำหรับคันที่ 3 กันนะคะ Toyota Altis นะคะ 1.6G ปี 2018 ไมล์140,000นะคะ ราคาอยู่ที่ 379,000 บาทเช่นกันนะคะ เลขทะเบียนนี้เลย 7407 นะคะ ถือว่าได้เลขทะเบียนสวยนะ คันนี้นะคะตัว 1.6G นะคะ ใครอยากได้หน้าโฉมนี้นะคะ ก็สามารถแจ้งเกได้นะคะ มาดูรถตัวจริงมาทดลองขับกันได้นะ เพราะรถที่นี่นะคะ พร้อมขับเลยนะคะ พร้อมขับเลยทุกคันนะคะ และคันนี้นะคะก็ถือว่าได้รถสภาพดีสภาพสวยพร้อมใช้งานราคาดีเช่นกัน 379,000 บาท มีช่างตรวจรถมีใบเซอร์ให้ด้วยนะคะ คันนี้นะ Toyota Altis 1.6G นะคะ ราคานี้นะคะ ซื้อสดจัดไฟแนนซ์ปรึกษากันได้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านในกัน ด้านในคุมโทนสีเบจเช่นกันนะคะ หน้าจอต่างๆเขายังได้เดิมๆจากโรงงานนะคะ ยังไม่ได้เปลี่ยนจอนะคะ ถ้าลูกค้ายังเปลี่ยนจอนะคะ ราคาเปลี่ยนจออยู่ที่ประมาณ 4-5 พันเท่านั้นนะคะ สอบถามข้อมูลเก๋ได้เลยนะจ๊ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของออกรถนะคะ จัดไฟแนนซ์ใช้เอกสารอะไรบ้างนะคะ หรือว่าอยากได้ข้อมูลตัวรถเพิ่มเติมนะคะ ติดต่อเก๋มาได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเขาจะได้เป็นที่ชาร์จแบตด้านหลัง แอร์หลังอาจจะไม่มีนะคะในรุ่นนี้นะ ได้ที่ชาร์จแบตมานะคะ แล้วเบาะได้เป็นเบาะหนังสีเบจสวยๆ ตึงๆเลยนะคะ ราคานี้นะคะ ใครสนใจอยากซื้อสดจัดไฟแนนซ์นะคะ รีบติดต่อเก๋มาได้เลยนะสำหรับ Toyota Altis นะคะ หน้าโฉม Minor Change 1.6G ปี 2019 นะคะ คันนี้ 379,000 บาทเท่านั้นนะคะ สนใจอยากได้รถใช้งานนะคะ รีบติดต่อเก๋มานะคะ รถที่นี่สวยเดิมทุกคัน และคัดเกรด A มาเรียบร้อยนะคะ คัดมาตั้งแต่ต้นน้ำแล้วนะคะ ก่อนจะรับรถนะคะ เราจะทำสปาด้านนอกด้านในให้อีกรอบนะคะ ก็ถือว่าหารถดีๆนะคะ มาเสิร์ฟเรียบร้อยสำหรับรถยนต์มือสองนะคะ ลูกค้า save cost ไปเยอะเลยนะคะ ในเรื่องของราคานะคะ ราคาป้ายแดงนะคะ อาจจะสูงกว่านี้นะคะ ถ้าเป็นรุ่นนี้ป้ายแดงขายอยู่ที่ 900,000 กว่า แต่วันนี้ลูกค้าได้ในราคาครึ่งราคานะ เกินครึ่งด้วยนะคะ เกินครึ่งเลยสำหรับ Toyota Altis นะคะ ถ้าสนใจนะคะ สอบถามข้อมูลเก๋ได้ แอดไลน์มาคุยกันนะคะ อยากได้ข้อมูลคันไหนนะคะ เพิ่มเติมก็สามารถแอดไลน์แล้วส่งข้อมูลมาให้เก๋ได้เลย เดี๋ยวเก๋มีตัวรูปรถนะคะ รูปรถส่งคืนให้นะคะ และทั้ง 3 คันนี้นะคะ ราคาพิเศษแบบนี้ 300,000 กว่าบาทเองนะคะ สนใจรีบติดต่อเก๋มานะคะ มาดูรถได้ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าของเก๋จะมารีวิวรถสวยๆให้ชมกันอีกนะคะสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อยากได้รถยนต์มือสองดีๆ คิดถึงเก๋เพชรยนต์ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ